สวัสดีครับ ก็เอาห่วงมามอบให้ขบวน เจ็ดสองหนึ่งครับแต่เช้าเลยครับ ยังไม่ออกเวรนะครับ ก็รับชมครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่สถานีนะครับ ก็ขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับเข้าหลีก ขบวน นะครับ เก้าแปดหก รอหลีกขบวนเก้าแปดหกนะครับเก้าแปดหกผ่านไปแล้วก็ เอาห่วงมามอบให้ขบวนเจ็ดสองหนึ่งนะครับ อ่าเดินทางต่อ ก็ประมาณนี้ครับ ที่สถานีครับ แปดโมงครึ่งครับยังไม่ได้ออกเวรนะครับก็ สามสิบหกชั่วโมง ครับ
พขลเก้าแปดหกผ่านเราไปทางชะม่วงได้เลยครับ
ก็กำลังจะเดินทางต่อครับ
ไปสักครับเจ็ดสองหนึ่งสี่แปด เจ็ดสองหนึ่งสี่แปด สัญญาณเหนือจากเจ็ดสองหนึ่งสี่แปด
ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีครับ ก็ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับขบวน หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืม กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ